สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันทำงาน นะครับ วันทำงานของ ท่านของท่านผู้ชม ท่านใดหลายๆคนนะครับ วันนี้นะครับสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม ทำงานสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตอาการ พี่ใบทองนะครับ ผมพี่ใบทอง ถ่ายท้องนะครับ ไม่กินอะไรเลยนะครับ สับปะรดก็เหลือนะครับ สับปะรด ถ่ายออกมาเป็นแต่ดินนะครับ มีแต่ดิน ดูนะครับ ถ่ายออกมามีแต่ดิน ถ่ายก็จะเหม็นๆหน่อยนะครับ วันนี้ เนื่องจาก พี่ใบทองถ่ายท้องนะครับ ถ่ายท้องบ่อยมากเลยนะครับ เพิ่งถ่ายเสร็จก็ เพิ่งหายก็เป็นอีกนะครับ เพราะว่าอีกอย่างช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับ หน้าฝน ถ้าหน้าฝนแล้วพี่ใบทองจะถ่ายท้องบ่อยนะครับ พี่ใบทองจะถ่ายท้องบ่อย อ่า ก็ยืนซึมอยู่นะครับ ผมยืนซึมซึมอยู่ไม่กินอะไรเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปผูกไว้ในป่าแล้วก็ ผูกตรงที่ มีรากไม้นะครับ มีรากไม้มี เปลือกไม้นะครับ ให้เขาได้กินนะครับ เพื่อ ให้เขา ผ่อนคลายตัวเองนะครับ ต้องไปผูกไว้ใน ป่านะครับ ให้เขากินใบไม้และ รากไม้เปลือกไม้นะครับ ตอนนี้เขา ซึมมากเลยนะครับ ซึมนะครับ ซึม แต่ว่าเมื่อวานก็ดีนะครับ ที่เขายังกินผลไม้ของแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เขายังกินผลไม้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะกล้วยนะครับ กล้วยเขาก็กินกินกล้วยได้อยู่ นะครับ เพื่อกินกล้วยแล้วเพื่อเขาได้มีแรงนะครับ มีแรง อ่า กินกล้วยมีแรงสู้นะครับ มีแรง ไอ้ท้องนะครับ มีแรงท้องนะครับ กล้วยจะจะดีนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกนะครับ เมื่อวานตากฝนเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัด พี่ใบทองเป็นช้างที่ เป็นบ่อยมากเลยนะครับ เป็นช้างที่ ไม่สบายบ่อยนะครับถ่ายท้องบ่อย นะครับ เลี้ยงยาก เลี้ยงยากมากเลย นะครับ ท่าน ท่านใดที่จะเลี้ยงพี่ ใบทองต้อง เข้าใจเขานะครับต้องเอาใจ ต้องเอาใจใส่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็ ต้องรู้ใจเขาด้วยนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายนะครับ นี่ยืนกอดงานี่ก็คือว่าซึมเลยนะครับผมซึมอาการซึมของเขานะครับ ปกติเขาก็จะ ปกติถ้าว่าปกติเขาก็จะกินนะครับ กินต้น สับปะรดอาหารที่ผมเตรียมไว้พวกหญ้าอย่างนี้นะครับเกลี้ยงเลยนะครับหมดเลยนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับ ไม่ไม่กินเลยนะครับผม วันนี้ก็จะพาไปเข้าป่านะครับให้กินรากไม้นะครับกินรากไม้ก็อยู่ในร่มนะครับ ให้เขาเป็นเดินผ่อนคลายตัวเองบ้างนะครับ พาพี่ใบทองเดินเข้าป่านะครับ ในป่าก็จะมีพวกรากไม้เปลือกไม้นะครับ ใบไม้นะครับ เขาก็จะหากินเองเขานะครับ หากินเองเขาได้นะครับ ก็ผมก็รักษามาแบบนี้ตลอดเลยนะครับ รักษามาแบบนี้ตลอด นะครับ เพราะว่าผมเคย เอ่อให้หมอมาฉีดยา มาเยอะแล้วนะครับเอายามาให้กินก็ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เพราะว่า ภูมิต้านทานของเขานะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงครับ ภูมิต้านทาน <coughs> ไม่ค่อยแข็งแรง มาอยู่กับผมได้ ห้าหกปีแล้วนะครับผม ห้าหกปีแล้วนะครับ พี่ใบทอง เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ก็ เลี้ยงมาเอาใจใส่นะครับเพราะว่า เจ้าของเก่าเขา บอกว่า ต้องเลี้ยงดีๆนะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาว่า เป็นช้างที่แม่ไม่ให้กินนมนะครับ ไม่แม่ไม่มีนมให้กินนะครับตั้งแต่เล็กเลยเขาก็ต้ม ข้าว ต้มข้าว ต้ม ชงนมนะครับชงนมให้กินนะครับ ตอนเด็กๆเลย ตั้งแต่เขาเกิดเลยนะครับ ตั้งแต่เขาเกิดเลย ก็ จนถึงทุกวันนี้ผมเลี้ยงมานี่ก็ โตจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นช้างที่ เอางานเอาการดีนะครับ สู้ทำงานสู้มากับผมนะครับสู้มากับผมผมสู้มากับเขา สู้มากับผมก็ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านนะครับ ก็ เขาเลี้ยงครอบครัวของผมนะครับ อ่าเขาเลี้ยงครอบครัวของผมได้นะครับพี่ใบทอง ก็เคยมีนะครับเคยมี ไอ หลายๆท่านนะครับ หลายท่านอยู่นะครับที่มาขอซื้อ ต่อไปนะครับแล้วก็ มา ขอเอา เอาช้างเพศเมียนะครับมาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยน หลายท่านตั้งแต่ผม ตั้งแต่ช่วง โควิดยังไม่มีนะครับก่อนหน้านี้เยอะเลยครับหลายคนหลายท่านนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ยอมนะครับ ไม่ ไม่ไม่ ให้นะครับเพราะว่าผมก็ปฏิเสธไปทุกคนเลยนะครับผมปฏิเสธไปทุกคนเพราะว่าผม เลี้ยงได้นะครับเพราะว่าผม ยัง กลัวคนอื่น ไปอยู่กับคนอื่นกลัวเขา ไม่เข้าใจเขานะครับผม เลี้ยงเขาไม่ ไม่ไม่เข้าใจนะครับ ไม่รู้นิสัยไม่รู้จังหวะเขานะครับ ผมก็เลย ปฏิเสธไปหลายคนครับทุกคนเลยนะครับปฏิเสธไปทุกคนเลยนะครับ ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าพี่ใบทองเป็นช้างลักษณะดีนะครับลักษณะดีนะครับ ไม่ไร้ตำหนินะครับไร้ตำหนิเลยนะครับ หูใหญ่งาสวยนะครับหุ่นดีนะครับ ลำบึกหุ่นดีนะครับ สวยนะครับพี่ใบทอง ใครๆที่มาเห็นก็ชอบ กันเลยนะครับ ก็มีนะครับ เคยนะครับ มีหลายท่านอยู่นะครับมา มาขอซื้อขอไปเลี้ยงต่อแล้วก็ขอ มาเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ เอา ผมก็ว่า ไม่นะครับผม เพราะว่าผมเลี้ยงเขามาแล้วผมมีความผูกพัน นะครับมีความผูกพัน ผมเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงผมนะครับ นะครับมีความผูกพันมานะครับ ก็เลย ยังไงก็ก็จะ ยัง เก็บเขาไว้นะครับ ยังไงก็จะยังสู้ไปด้วยกันนะครับสู้ดูแล กันและกัน ต่อไปนะครับผม อ่า จนกว่า แต่ก่อนก็ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆบางๆงาเล็กๆนะครับตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับเริ่มจะโตเป็นหนุ่มนะครับ เพราะว่ามาอยู่นี่อาหารการกินดีนะครับ มาอยู่นี่อาหารการกินดี นี่อ้อนนะครับเป็นช้างที่อ้อนเหมือนกันนะครับ อ้อนนะครับ อ้อนเหมือนจะบอกอะไรว่า อยากได้อยาก ถ่ายทองหรือยังไง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ วันนี้ผมจะขอตัว ไปหาอาหารนะครับไปตัดหญ้าหาอาหารให้น้องออมทองกับพี่ใบทอง นะครับไปทำธุระ ทำความสะอาดแล้วก็พาเขาอาบน้ำเข้าป่านะครับ ก็ หลายชั่วโมงอยู่นะครับวันนี้ ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ